สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหราสง่างาม smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano Hybrid
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอประชุมอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือคปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดอบรมให้ความรู้ด้านประกันภัย ตามโครงการเครือข่ายส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชน โดยนายนาวินสังขมาศนายอำเภอชนแดนมอบหมายกับนายพิทยาดวงพัตราปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานปกครองอำเภอชนแดนเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการสร้างเสริมเครือข่ายส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยให้กับสาธารณชนทั่วประเทศ ในส่วนของอำเภอชนแดนมีนางเพชรรัตน์แสงแก้วผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์โดยมีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลชนแดนตำบลท่าข้ามตำบลพุทธบาทจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าร่วมนางเพชรรัตน์แสงแก้วกล่าวว่าโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมด้านธุรกิจประกันภัยซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐในรูปแบบองค์กรอิสระหน่วยงานหนึ่งที่มีบทบาทหน้าที่กำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยโดยให้การดูแลทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคสำนักงานคปภ.จึงกำหนดให้มีการสร้างเครือข่ายส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยให้กับสาธารณชนเพื่อเป็นการดูแลสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยแก่ประชาชนโดยมีนายวันชัยศรีเนียงอาสาสมัครประกันภัยและเจ้าหน้าที่สำนักงานคปภ.